วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่น เผ่า Assassin นะทุกคนคิวเลนส่งแบบนี้ผมไม่อยากปฏิเสธนะครับ ไม่อยากปฏิเสธที่จะเล่น Assassin เลยนะตานี้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเราจะเล่นแอดเราต้องซื้อไฮยาเตะกับ อาอารูดินมานะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ แบบนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ผมขอแค่อย่างเดียวเลยเวลาผมจะเล่น Assassin อะ ต้นเกมอย่ามีฟอเรนติโนเยอะแค่นั้นเอง เอาโหสวยจัด ไม่แน่นะฟอเรนติโนสองปะ ไอ้เหี้ยอยากเล่นสู้อ่ะ รอบเนี้ย จากใจเลย จากใจเลยนะ ขอขอเล่นแบบ อันนี้คือเป็นสูตรที่แบบว่าไม่ควรทำนะทุกคนอย่าทำตามนะ สูตรโบราณนะครับ สูตรเล่นสู้แบบสูตรสูตรกระดานนะ มันจะเป็นสูตรแบบว่า อืม เราจะเทเวลขึ้นไปนะ เออเทเวลขึ้นไปนะครับ คิดว่าน่าจะสู้ได้หมด โอ้โหเฮียแพ้ปะวะ เออไอสัตว์เกาคิวเลน เอ้ยไม่ใช่ดิเกาไฮยาเตะได้อยู่เฮีย สะบัด สวย สวยสวยเฮียอย่านะ โอ้โห กูไม่น่าเล่นสู้เลยทุกคน งอมเลย งอมเลย งอมเลยครับ งอมเลย งอมจัดเลย โอ้โห เชี่ย โอ้ทุกคนจริงๆผมอะ ต้องยอมแล้วล่ะไอ้เหี้ยเงินน้อยกว่าคนอื่นเขานะตอนตาเนี้ย คือผมแบบไม่น่าเล่นสู้เลยนะครับ ถ้าเกิดผมแบบเล่นยอมดีๆเงินผมสามสิบนะ อันนี้คือผมห้าวเล่นสู้เองนะครับ ทุกคนไม่เป็นไรนะ ก็ ความผิดผมเองนะ คือเราอยากจะห้าวไง ได้กินข้าวผ่านทูบนะครับ โอ้เรียบร้อยนะ แพ้ต่อเนื่องยาวๆครับ โอ้ my god อย่างนี้ผมขออนุญาตแพ้ยาวๆไปเลยนะทุกคน ผมว่าผมอาจจะยอมแพ้สิบรอบด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตอนนี้ stack เงินผมอะ น้อยกว่าคนอื่นประมาณ คนนี้มีสี่สิบสามใช่ไหมน้อยกว่าแปดบาท วิธีที่ผมจะหาเงินแปดบาทคืนมาได้ คือผมต้องยอมแพ้สิบรอบเท่านั้นนะ ผมต้องยอมแพ้สิบรอบเท่านั้น ผมอาจจะต้องแบบขายตัวรอบหกแล้วก็แบบยอมเสียเลือดให้เหลือสี่สิบหรือห้าสิบแล้วกลับมานะครับ อืมโอเค แพ้ต่อเนื่องครับ อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ยตัวตีคลิป ดีๆทั้งนั้นตัวตีคลิปผม คิวเลน motherfucker คิวเลน motherfucker ผมผมขายตัวยอมแพ้ยาวๆนะทุกคนเพราะว่า stack ผมเสียแล้วนะครับวิธีแก้ stack เสียง่ายๆนะ โอเคโอเคครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับตอนนี้คนยอมแพ้โคตรเยอะยิ่งคนยอมแพ้เยอะผมยิ่งใช้วิธีเก็บสิบรอบได้เร็วขึ้นนะทุกคน วิธีเก็บสิบรอบมันต้องแบบรวดเร็วทันใจ รวดไวทันเจลรวดเร็วทันใจครับ ตีคลิปตายไหมเนี่ยแต่ปกติแล้วตามสูตรนี่น่าจะแตกนะ มาดิ อืมก็มาดิ ก็มาดิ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 ทุกคนก็มาดิ นี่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 ขึ้นเวลด้วยมาดิ เราผกขายตัวทิ้งด้วยครับไม่สนใจแล้วครับของดีขนาดนี้ การเงินเสียก็แล้วแต่นะทุกคน โอเค โอเคครับซื้อดาซี่ตัวหนึ่งนะทุกคน ผมแพ้ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับเพราะว่าตานี้ผมกะจะยอมแพ้เอ่อ กะจะยอมแพ้สิบรอบอยู่แล้วนะก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ คือตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวคือกลัวกลัวลงตัวไปแล้วจะชนะมากกว่านะตอนเนี้ยเพราะมันมีคนลงตัวที่แบบไม่ไม่ไม่เก่งเห็นปะเนี่ย ขี้อะไรเนี่ยขี้เกียมพเนจรอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ใส่ของนะถ้าผมอยากจะแพ้ต่อเนื่องผมต้องไม่ใส่ item นะครับ โอ้โหมาดิ มาดิเดี๋ยวเล่นให้ดู เดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงไอ้หนู เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูเว้ย ว่าความแบบ ความโกงที่แท้จริงมันเป็นเช่นไรไอ้หนุ่ม นี่ลงลงไปแบบมั่วๆซั่วๆไปเลยนะทุกคนผมผมผมลงแพ้ยาวๆไปเลยเลือดผมแบบเหลือน้อยแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมั่นใจว่าผมสามารถกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะตาเนี้ยจริงๆ กลับมาได้แน่นวนนะครับกลับมาได้แน่นวน โอเค E สี่ E สี่นะตอนนี้ E สี่ E สี่ E นะครับเทคนิคยอมแพ้สิบรอบแบบว่าเสียเลือดไม่ไม่เยอะนะครับผมว่าเราจะต้องไม่ใส่ item นะทุกคนเท่าที่ผมแบบสังเกตนะ เท่าที่ผมสังเกตมาเลยนะน่าจะไม่ต้องใส่ item มันจะเก่งแบบตุ๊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 บโอเคเหลือเลือดหกหกสิบแปดไม่ใช่ปัญหาครับชิวๆตาเนี้ย เบต้าอะไรเต็มไปหมดเลยอะขาย ขายขายอันนี้ลงดวงตาด้วยมาดิ นี่อะดิเนี่ยอ่ะ ของไม่ใส่ด้วยมาดิ เฮียผมผมของจริงอยู่แล้วทุกคนก็รู้นี่ นี่วางตัวอย่างนี้นี่ไม่ใส่ item ด้วย ไม่ใส่ item ด้วยนะเพราะว่าเราเราจะใช้เทคนิคยอมแพ้สิบรอบนะครับ ต้องเอาสุดนะทุกคน ยาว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  อืม โอเค โอเคครับเปต้าเป่าได้ไหมสักทีนึงไม่อยากเจ็บเยอะว่ะขอเปต้าทีนึงนะโอเคครับ มาดามหุบได้เปล่าสวยงามมาดามหุบสวยครับ ไอ้เชี่ยเลือดเหลือห้าสิบหก เลือดเหลือห้าสิบหกแบบนี้ไม่ตลกนะบอกเลยนะทุกคน แบบนี้เริ่มไม่ฮาแล้วนะครับ เป็นเรื่องตลกที่ไม่ขำแล้วนะตานี้นะครับ อีกตัวหนึ่งผมลงตัวนี้แล้วกันลงสามเมตรไป ผมผมไม่รู้ว่าลงสามเมตรเก่งไหมนะแต่ผมมั่นใจว่าสามเมตรมันไม่เก่งอ่ะ เข้าใจปะ ผมว่าผมชนะใครไม่ได้อ่ะเอาปะรอบเนี้ยผมเหลือเลือดห้าสิบหกก็จริงอ่ะ มาดิ โอ้โหยับ เปต้าสักทีหนึ่งนะลูกพ่ออือหือได้อยู่นะเปต้าโอ้เดือนสี่สิบสี่ มาครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเว้ยว่าเราจะเจอตัว ห้าบาทหรือเปล่านะแต่แต่ส่วนใหญ่นะทุกคนเวลาผมโลตัว ขึ้นเวลสิบอ่ะแล้วขึ้นขึ้นเวลแปดตอนกระดานขึ้นกระดานแปดตอนเวลสิบมันจะเจอตัวห้าบาทเว้ยแต่มันไม่ได้มันเจอตัวห้าบาทแน่นอนตัวหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเราจะเจอม้าเจอเทนหรืออะไรนะเว้ย บางทีมันอาจจะเจอตัวฉีหรือตัวอะไรที่เราแบบอาจจะไม่ได้ใช้อะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เออมันจะมีตัวแบบตัวอื่นๆที่เราไม่ได้เล่นอ่ะที่มันจะแบบโผล่มาให้เราแบบ ได้เล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะเรา easy easy อยู่แล้วนะครับเวลาเล่น จบรอบนี้ผมเทขึ้นเวลอยู่แล้วครับเพราะผมลงมาขนาดนี้ผมคงไม่ลงมาตัวเปล่าแน่นอนนะทุกคน ถ้าเกิดผมได้ม้าผมจะเล่น สาม ดี แต่ถ้าไม่ได้ม้าผมก็จะเล่นแบบนี้แหละเล่นเทลแบกไปครับ มีคนเล่น element ด้วยหรอโอ้โหเอาเรื่อง ตัดเลือดไปเนี่ยชิ้นเนี้ย โอ้โหของนี้บ่งชี้ว่าต้องเล่นเทลนะ บ่งชี้ว่าคุณต้องเล่นเทลนะครับ โอเคละจบแค่นั้นแหละ ขาย เล่นเทรน เบต้าขายครับเล่นสองเทลแล้วก็เทรนนะ โอเคเทรนใส่ทอย เฮ้ย แต่คือไอ้เหี้ยผมจะโอ้ทุกคนผมจะบอกอะไรให้นะผมพลาดแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมลืมไปอย่างหนึ่งครับ คือผมจะเล่นแบบนี้เพื่ออะไร อ่ะทุกคนฟังนะ ผมจะเล่นแบบนี้ทำไมในเมื่อตานี้มันไม่ใช่ตาบัตรอัพดาวโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเหนื่อยวะ กูเหนื่อยจริงๆตานี้ คือผมเล่นแบบนี้ได้เฉพาะตอนที่ผมเล่นตาบัตรอัพดาวทุกคนไอ้เหี้ยตานี้มันไม่ใช่ตาบัตร คือผมจะเสียเงินไปเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจเข้าใจปะโอ้ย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 เอาเรื่อง โอ้กูงอมว่ะรอบนี้ผมงอมแล้วทุกคน ผมทำอะไรลงไป ผมไปโลเพื่ออะไรวะทุกคนไอ้เหี้ยผมงงจริง ผมไม่น่าขึ้นเวลเลย ไอ้เหี้ยครั้งผมว่าไม่ควรจริงทุกคนอันนี้ผมพูดจริงไม่ควรเลยไม่ควรเลยครับ หรือในบ้านอื่นโบเคนไม่ค่อยมีเหี้ยไม่งั้นผมงอมเลยเนี่ยรอบเนี้ย จริง ผมไม่งั้นผมงอมจัดโอ้โหเซฟิล่านาคอสเชี่ย ยังยังไม่อยากไม่เก็บนะครับผมไม่เก็บนะผมพูดเลยว่าผมไม่เก็บนะรอบนี้นะ ไม่เก็บด้วยนะเซฟิลงเซฟิล่าไม่สนนะครับเก็บเงินก่อนนะเงินสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเราเล่นพลาดแล้วนะ คือซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะตอนนี้ผมอ่ะ เอาว่ะ งอมสื่อเห็นสายเข้ากลางสวยงาม ปั๊มโอ้โหเฮียเก่งจัด เรียบร้อยครับเป็ดดูดิทุกคน ขนาดผมแบบมั่วๆซั่วๆมาผมยังรอดอ่ะเออเอาดิ ผมมั่วๆซั่วๆมาผมยังรอดอ่ะดิผมไม่โลตัวผมไม่อะไรด้วยนะผมเก็บเงินแบบ ตรงๆไปเลยนะทุกคนนะผมเก็บเงินตรงๆไปเลยนะครับ เก็บเงินตรงๆไปเลยดิไม่ไม่โลไม่อะไรด้วยปล่อยจอยด้วยอะ ใจใจไปทุกคนเราจะเล่นสุดมันก็ต้องปล่อยจอยเว้ย ยาวๆครับ ยาวๆครับ ดอกนี้ยาวๆเลย ไปกันต่อเพื่อนๆ สตัน อื้อหือ นี่แต่ผมว่าข้อดีของเราคือเทเราแม่งโหดเว้ยตอนเนี้ย เฮ้ยแต่เริ่มมีข้อเสียแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮียตันสวยอยู่ ตันสวยตันโอ้โหเรียบร้อยเลย แพ้นะเนี่ยผมอะย้อนแม่งยิงเร็วกว่า นิดเดียวเองอะคือเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรนะเงินสี่สิบ สี่สิบพอดีเลยนะครับ อันนี้เราล็อกไว้นะเพราะว่าหมึกสองตัวมันเป็นหกบีที่เราต้องเล่นอยู่แล้วไง คือถามว่าลงหกบีตอนนี้เลยได้ไหม ลงได้นะแต่เสี่ยงมากเลยอะ ก็เอานะ การเล่นถึงเสี่ยงมันก็เป็นการเล่นของเราอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ เอาวะ เฮียปกติเราแม่งก็เสี่ยงอยู่แล้วเสี่ยงเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นอะไรไปวะทุกคน เสี่ยงเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นอะไรไปวะ เออสวยจัด เออเทสายเข้ากลางหกบีดมึงตายกูบอกเลยมึงแตกกันหมดละทีเนี้ย ปัง เทนดาวเดียวแต่หกบีดอะทุกคนก็ลองคิดสภาพดูนะเทนดาวเดียวหกบีดเทนดาวเดียวหกบีด นี่มาดิ มาดิครับ ตอนตรงนี้ล็อกไว้ซื้อปลาหมึกซื้อเซฟิล่านะ easy easy มามามา easy easy roll ทีนึงปิ้ว เชียร์ละได้กิกซี่มาตัวหนึ่งจบรอบนี้ต้อง roll ยับยับเลยนะไม่หาหมึกสองก็หาเทลสองนะครับ เพราะตอนนี้คือเราขาดตัวสองดาวอย่างรุนแรงนะทีมเราอะตัวแบกไม่สองเลยเว้ย เหลือจะเชื่อนะ โอ้งอมจริงว่ะทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง โอเค ไกอาวะ ไกอาวะแต่ผมต้องโลนะเหมือนที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะว่าตอนนี้ผมอาจจะต้องโลโอเคเทลสองละผมว่าสิ่งที่ผมพลาดไปเลยนะก่อนหน้านี้คือผมรู้สึกว่าผมเล่นเล่น เล่นอ่ะผมติดติดการอ่าผมติดการเล่นแบบว่าโลตัวมากเกินไปบางทีอ่ะตัวแบกสองดาวแล้วอ่ะผมควรจะต้องขึ้นเวลต่อนะเว้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตัวตัวเทลสองดาวเลยใช่ปะ ผมคิดว่าผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นอะไรให้มันยากแล้วอะตอนเนี้ยคือเขามีโบเคนแค่บ้านเดียวอะผมไม่ต้องจำเป็นต้องกลัวเลยเว้ย จริงๆและการวางมุมมันค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยด้วยครับตอนเนี้ย เนี่ยผมไม่ต้องกลัวใครเลยเนี่ย จริงๆผมชิวๆเลยนะรอบนี้ easy easy เลยดูดิ ตอนเนี้ยเทสาเข้ากลางปั๊มอีกทีนึง ปั๊มดูดิ เทนแม่งเก่งในตัวมันเองอยู่แล้วเว้ยเนี่ย เทนมันเก่งในตัวมันเองอยู่แล้วเว้ยเทนอะดูดิปั๊มเห็นปะ เนี่ยแค่เนี้ยพอเราหก bead มีตัวแบบสองดาวเราขึ้นเวลเลยเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมพลาดไปเว้ยก่อนหน้าเนี้ย ตรงเนี้ยผมต้องแก้ไขแล้วอันนี้ตัดเลือดกับมานา ตัดเลือดเทนก็เก่งนะผมว่ามานาไม่รู้ว่าได้อะไรอะแต่ว่าถ้าตัดเลือดเทนอะเทนสัตว์ตัดเลือดแรงแรงมากๆนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยผมต้องระวังเวลาเล่นเจอฟอร์ซับด้วยนะครับถ้าเจอฟอร์ซับแล้วเทนเรามันสาดไม่ใช่ตัดเลือดอะมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคนนาคอสก็กรักไว้นะครับ เค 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 มีโบเคนบ้านเดียวที่ดึงถ้าเกิดว่าเขาดึงเราเราอาจจะต้องโยกหลบนะบ้านนี้ ไม่ขยับเลยนะบ้านนี้ไม่ขยับเลยนะครับ ดีนะแบบนี้ถือว่าถือว่าดีกับผมนะไม่ขยับเลยแบบนี้โอเคเลย easy เลยตันโดนเทลเอ้ยโดนยอนเทสาเข้ากลางแตกเลย ปั๊ม เฮียโกงไปเพื่อน โกงจริงว่ะทุกคน โกงมากจริงๆ เรียบร้อยเลยย้อนแตกเลย อีสีอีสีอี้สุดแต่โชคว่ะวางมุม เอาว่ะ หยิบตอนนี้ผมเริ่มแบบว่าใช้สูตรวางมุมของตาโชคได้แล้วนะครับทุกคน หาบ้านโบเคนให้เจอไว้แล้วก็หลบแค่นั้นเองง่ายๆไม่ยาก บ้านนี้โบเคน เอ๊ะ สะบัดมือสะบัดต้องต้องสะบัดมือให้ทันนะครับ วิธีเล่นง่ายๆเลยนะสะบัดสะบัดมือให้ทันตอนเขาโยกถ้าเขาโยกเราแค่สะบัดไปขวาแค่นั้นเองจบเลยครับ เออเออเดิน เติร์ดเติร์ดเติร์ด เติร์ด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 ผมไม่รู้ว่าเขาจะโยกหรือเปล่าอ่ะรอบเนี้ย ไม่โยกเลยนะเป่าขวาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ะรอบนี้ ถ้าเป่าแบบนี้นี่ easy easy เลยนะเทสายเข้ากลางอีกทีนึงเพื่อน ปัง เรียบร้อยเลยเทลตันจบเลยครับ เรียบร้อยจบทุกอย่าง เทลตันคือจบทุกอย่างนะครับไม่ต้องคุยอะไรกันมากมายนะขึ้นเวลกันต่อครับ มาเริ่มคมแล้วผมเริ่มคมแล้วตอนนี้ผมว่าผมไม่ต้องขยับตัวเลยเนี่ยผมชิวๆเลยนะบ้านอื่นผมสู้ได้หมดนะครับ บ้านอื่นเราสู้ได้หมด เราชิลเลยตอนนี้นี่เป็นเวลเลย โอเค เนี่ยระวังแค่บ้านเนี้ยบ้านเดียวเลยเนี่ยบ้านบ้านเนี้ยหกเจ็ดบ้านตูนวีแกนเนี่ย ตู่วีแกน ผมหลบได้สมมุติว่าทุกคนฟังผมนะผมอะถ้าเกิดหลบได้เนี่ยเปต้าเป่าโดนเทโดนโดนเทลผมอะมันมีไกอาใช่ไหมมันกันอยู่แล้วเข้าใจปะมันมันไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเว้ยทุกคน ไม่ขยับเลยว่ะ เจอผมอย่างเงี้ยเขาเป่าใช่ปะเปต้าเป่าผมดูอ่ะเป่า ถามว่าถามว่าเจ็บไหมก็อาจจะเจ็บนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้มากมายอ่ะทุกคนพอเข้าใจปะ ปัง เรียบร้อยจบเลย easy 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 อี ไปกันต่อครับเห็นปะ ไอ้เหี้ยสูตรวางมุมตาโชคแม่งตึงจริงว่ะ ผมพัฒนามาจนแบบ ตอนนี้ผมกำลังใช้ให้ชินอยู่นะทุกคน กำลังใช้ให้ชินอยู่นะครับ กำลังใช้สูตรนี้ให้มันชินมืออยู่ถ้าชินมือเดี๋ยวจะได้เอาไปต่อกรกับตาโชคไหวนะทุกคน เอ่อ โอเคโอเค ตรงนี้นี่แม่งชิลมากเลยว่ะได้โอ้โหอะไรอ่ะ อืมได้กล่องทองด้วย ได้กล่องทองซะด้วย มาสิ จะบอกนะบัตรอัพดาวอ่ะถ้าบัตรอัพดาวนี่ต้องคิดหนักเลยนะว่าจะเล่นอะไรนะ เซเลก้าเทล เทล มีกิกโอ้บัตรอัพดาวอย่างนี้อย่างนี้เทลสาม อย่างนี้เทลสามครับ เอานะทุกคนนะ ฮาเบฮาเบฮาเบฮา อีกแล้วกูเบื่อว่ะ กูเบื่อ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 โกงอีกแล้วแน็กแจ็คโกงอีกแล้วเอาเข้าออกใหม่ก่อนเดี๋ยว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 โดน ซวยอีก มาดิ ใครจะเอาผมลงตาเนี้ยผมพูดแค่นี้แหละทุกคน ใครมันจะสู้ผมได้วะเฮียเทโดนวะ ก็โดนไปดิ ก็โดนไปดิเออ ผมไม่สนใจหรอกเทโดนอะปึกเปิดสวยงาม จบแล้วเทลยิงฟรี อีสปอร์ต สมุดเขียวผมอาจจะเปลี่ยนไปให้หมึกนะทุกคนเพราะว่าเทลสามดาวผมมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สมุดเขียวแล้วนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนอย่างนี้นะอ่ะอันนี้คือเทคนิคการเล่นที่ถูกต้องนะครับ แบบนี้เลยนะ เทลสามดาวใส่คีใหญ่นะไอ้คีคู่นะครับเพราะว่าสามดาวมันเก่งมากเราไม่อยากให้มันสตาร์ทหกวินานๆนะ เราอยากให้มันยิงกายภาพดีกว่าอันนี้ออกมาใจ เขียวออกมาใจใส่หมึก ไอ้เหี้ยโหดจัดเลยว่ะทุกคน เอาเทนออกลงม้านะตานี้นะครับเพราะว่าเรามีสมุดเขียวมีอะไรแล้วนะ โอ้โหเหี้ยโหดจริงม้าใส่ตัดเลือด เพราะม้ามันโดดบ่อยหมึก โอ้โหเทนสอง ขออนุญาตนะ ขออนุญาตครับเมื่อกี้เมื่อกี้ขออนุญาตนะขอเปลี่ยนจากจากม้าเป็นเทนนะครับ โอ้โหเหี้ยม้าสองไอสัตว์เปลี่ยนก่อนไอเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ เหี้ยแค่ ทุกคนครับผมเปลี่ยนตัวไม่หยุดเลยว่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหม้าโดนหลับไอสัตว์กูแตกไหมเนี่ย ม้าล้มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แตกเลยเย็ดเค เฮ้ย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  เฮ้ย เอาไปตัวละหกวิ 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 เอาไปตัวละหกวิมาดิ ไหวเปล่าไอ้น้อง โอ้ยเฮียแข็งยังเหล็กไอ้ฉาดตานี้แข็งยังเหล็ก โอ้ยเฮียเทลเก่งจริงทุกคนเทลแม่งเก่งมากไอ้เฮียสามดาวคือมันล่อล่อหมดฝูงอะ เฮียของแท้ ของแท้แม่ให้มาเลยอะอย่างเงี้ย ของแท้แม่ให้มาเลยนะ ตอนนี้แม่ง เฮียแม่งชิวจัดเลยว่ะจริงๆทุกคนแม่งชิวจัดเลยว่ะ ตูนวีแกนเนี่ยก็ไม่ยากนะเจอบ้านเจอบ้านวีแกนนี่ก็ง่ายๆเลยมันนึงนะ แกนตูนวีแกน เจอบ้านตูนวีแกนก็คือเอาโบเคนหลบอะหลบได้ก็ชนะเลยแค่นั้นเอง ไม่รู้เขาดึงเขาดึงผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับถ้าเขาดึงผมต้องหลบ เขาเป่าเหลี่ยมเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้ผมผมนิ่งๆเลยเหลี่ยมนี้ผมนิ่งๆเลยครับ ผมชิลเลยแหละเหลี่ยมเนี้ยจริงๆนี่ นี่ดูดูครับดูครับไม่ขยับตัวเลยนะ ไม่ไม่ขยับตัวแบบนี้เอาอะไรไปชนะผมวะผมเทลสามเฮ้ย อันนี้เป่าแล้วเหรอหืม อันนี้เป่าแล้วใช่ไหมอันนี้เป่าแล้วใช่ไหมหมดไปอีกหนึ่ง ไซมอนจับสู้ตูนวีแกนได้ว่ะแต่ตูนวีแกนน่าจะโดนผมนะครับอันนี้ผมขนาดยังไม่ได้ลงเทนสองดาวนะทุกคนอีสีอีสีนะ เทนสองมาสอง เหลือสามดาวอะ ไม่อยากประมาทนะ เชื่อใจเชื่อใจ ขโมยโอ้โหขโมยของมาอีก อิกซี่ใส่ใบตัดเลือดใส่หมึกโอ้โหตายแล้วทุกคนครับ เอาอะไรไปโดนวะเกมนี้ถามจริงเลย ไม่ขยับตัวเลยเหรอวะ เขาไม่ขยับตัวเลยอ่ะเหลือเชื่อนะตานี้ แต่ว่าเขาสู้เขาน่าจะสู้ม้า full set ผมไม่ไหวหรอก ม้า full set ผมมันโกงอยู่ เชียแล้วกูโดนแล้วประมาท กูประมาทไปนิดนึงโดนเลยครับ ไซมอนจับแม่งแข็งจริงทุกคน เขาเอาเปต้ามาเป่าม้าผมวะผมก็เลยสู้ไม่ได้นะ อืมตูนบีแกนผมเจอตูนบีแกน ตูนบีแกนบีแกน สามดาวเฉย อยู่ดีๆเทนก็จะสาม อืม ถ้าเกิดเจอบ้านไซมอนจับเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเอาเอาเทลหลบหลบหลบเปต้านิดนึง ยืนกลางไม่ค่อยกูดเพราะนาคอสมันมาเก่าใช่ปะ เอ่อผมไม่รู้ว่าต่อไปเราจะเจอไซมอนจับหรือเปล่าไงปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเอาม้าหลบไซมอนจับได้น่าจะชนะเลย เอาม้าหลบไซมอนจับได้น่าจะชนะ อ๋อโอเคโอเครู้แล้ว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  พอรู้แล้วว่าต้องเล่นแบบไหนครับทุกคน รู้แล้ว มันมีหมากหนึ่งเว้ย มันมีหมากหนึ่งที่ใช้ได้ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้หมากนั้นแหละ รู้แล้ว เจอไซมอนจับคือต้องเอาตัวแบกวางวางหลบหน่อยครับเพราะว่าเปต้าเขามันจะเป่าโดนตัวแบกเราไม่ได้อะ พอรู้แล้วว่าจะเล่นยังไง เล็บ มาดิ เล็ก ผมว่าไม่ไม่ค่อย work แล้วว่ะส่งลงเทนไปเก่งกว่านะเนี่ยตาเนี่ย เออได้บักสวย เทนเก่งกว่าเทนเก่งกว่าเทนเก่งกว่าเยอะเลย เทนเก่งกว่าเยอะเลยเทนใส่ไออาร์ดีกว่า ไออาร์ตัดเลือด เทล วางแบบนี้ วางแบบนี้แหละ work ที่สุด work ที่สุดแล้วครับตอนนี้ผมคือ the best of the town นะผมบอกได้เลย คือรอบนี้คือผมไม่มีทางโดนอ่ะผมมั่นใจได้เลยเว้ยจริงๆยากคือยากมากๆที่ผมจะโดนรอบเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้วกู มันก็ไม่ยากนี่หว่าที่กูจะโดนอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย กูก็โดนแล้วตูนมีแก้แตกปะ ตูนมีก้อน ตูนมีแก้นเสมอเสมอ มาครับวัดกับตูนมีแก้นหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยเทลสามดาวเรายังจะแตกเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยผมแม่งหนักจริงตายเกิดได้ปะ ซอยเลือดซอยเลือดนี่ต้องหมึกเลยฮะ นะครับ เจอบ้านตูนมีแก้นต้องเอาม้าหลบไปต้าเป่าตัดเลือดใช่ไหมนาคอสเปิดลำโอ้แรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่แรงอยู่เขาแรงแรงใช้ได้อยู่ครับ คิกซี่สองดาวบูมสติ๊ก ทาใบคิกซี่เทบูมสติ๊ก เฮ้ยเฮียเอ้ยไม่ทันไอสัตว์ ไม่ทันนะนะผมไม่ทันนะเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ผมไม่ทันนะทุกคน เชี่ยแล้ว ตันโอเค เชี่ยหมาโดด หมาโดดสวย ตีโอเคทุกคนจบครับ ไอ้เชี่ยเทลสามดาวยังจะแพ้เลยเหลือเชื่อ โอ้โหเป็นไปได้ทุกคนฟอร์ซับแม่งแข็งปักเลย โอ้โหโอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ โอ้ตานี้ผมกลับมาจุกผมผม stack เสียตาแรกแล้วผมแก้เกมจนกลับมาได้นะทุกคน ใครชอบแก้เกมมันๆอย่างนี้นะเล่นแบบนี้ติด top หนึ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับไปแล้วครับ